สวัสดีนะครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ อยู่กับชี้จุดจ่ายตังคังปากน้ำนะครับ วันนี้อยู่กับเหรียญปกนะครับ ไตรมาสนี่นะครับ บางคนจะสับสนว่า ปก8รอบกับไตรมาสแยกกันยังไงนะครับ ด้านหลังแยกกันง่ายๆเลยครับ จะเป็นไตรมาสด้านหลังที่เขียนว่าไตรมาสนะครับ ถ้าปก8รอบก็จะเป็นอีกคำว่าหลวงปู่ทิมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อยู่ด้านหลังนะครับ ก็อันนี้นะครับเป็นปกนะครับ เป็นปางหน้าปกอยู่ด้านหน้า แล้วก็ที่ระลึกอายุครบ8รอบนะครับ จะมีต่อโค้ดปกไตรมาสจะมีต่อโค้ดตรงนี้นะครับ จะมีแต่ไม่ต่อก็มีนะครับ แท้เหมือนกันนะครับ เป็นไปได้หมดนะครับ แต่อาจจะมีลดหย่อนเรื่องราคานิดๆหน่อยๆนะครับ ไม่ซีเรียสมาก แล้วก็เป็นยันนะครับ แล้วก็เขียนว่าหลวงปู่ทิมไตรมาสแล้วก็18นะครับ แล้วก็เป็นเหรียญปั๊มนะครับ แล้วก็เรามาเริ่มดูกันเลยว่า เหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญยอดนิยมสวยๆเนี่ยรับเช่านะ หลายหมื่นนะครับสวยๆรับเช่าหลายหมื่นนะครับ ถ้าบล็อกนิยมสวยๆรับเช่าหลายหลายหมื่นเลย นะครับ อันนี้เป็น ปกนะครับ นางปางนาคปกอย่างนี้นะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับ นี่เป็นเนื้อทองแดงแล้วก็เป็นผิวไฟนะครับ นี่ เนื้อนวะเป็นแสนนะครับ รุ่นนี้เนื้อนวะเป็นแสนสวยๆนะครับ เนื้อเงินก็หลายแสนนะครับ เนื้อทองคำก็หลักล้านนะฮะ อันนี้นะครับ เห็นไหมใบหน้าท่านแกะด้วยความคมชัดเจนมาก จมูกจะตั้งเป็นสันนี้เลย แล้วก็ นี่ครับ ในตาเนี่ยข้างตาเห็นไหมครับ เดี๋ยวเรามาซูมดูกันชึบ ตาเห็นไหมครับ ลึกคมชัดเจนหมด แกะบล็อกได้คมชัดครับเหรียญบุทิมไม่ต้องห่วง นะครับ คอคางยกขึ้นมาอย่างนี้นะครับ เราต้องเอียงดูด้วยดี พญานาคนะครับ ปางหน้าปกนะครับ พญานาคแกะเป็นสันเลย แกะเป็นแบบเกล็ดนี่แกะเป็นสันๆคมๆอย่างนี้เลยนะครับ ตาเม็ดตาปากต่างๆ แกะบล็อกได้คมชัดเจนนะครับ รายละเอียดนี่คมหมด หลวงปู่ทิมนี่ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ คมกริบนะฮะ พื้นจะมีเส้นสาดเห็นไหมครับ พื้นจะมีเส้นสาด นี่พื้นจะมีเส้นสาดเห็นไหมแล้วในซอกนี้ก็มีนะครับ ในซอกเห็นไหมครับ นี่จะมีเส้นสาดเห็นไหมครับ นี่เส้นสาดก็คือเส้นที่ประกายออกตรงพื้น เป็นเหมือน เส้นฝนนะครับ นี่ เส้นสาดประกายออกอย่างนี้นะครับ นี่อย่างเงี้ยเส้นสาดตรงพื้นเหรียญเห็นไหมครับ นี่ชัดเจนเห็นไหมแกะบล็อกได้คมชัดเจนหมดนะครับ ไม่มีเบลอเลยนะครับ คมมาก แบบนี้เลยนะครับ นี่ สาดหน่อยนะครับ แล้วก็เห็นไหมครับ การแกะริ้วจีวร นี่ แล้วก็กำไลข้อมือ มือต่างๆ มือนี่ตั้งเป็นสันเลย มองจากด้านบนนี่เป็นสันเลยนะครับ นี่เป็นสันเลยนะครับ แขนซอกแขนต่างๆตึงนะครับ แล้วก็เกรดต่างๆ ด้านล่างนะครับ โอ้โหคมชัดเจนนี่เป็นแบบซิกซิกซิกอย่างชัดเจนเลย ตึงนะครับผิวตึงนะครับบนพื้นผิวจะมีเสี้ยนบ้างเห็นไหมครับบนตรงขาเห็นไหมครับจะมี รอยเสี้ยนบ้างพื้นผิวนะครับเห็นไหมนี่คือธรรมชาติเลย นี่นะครับ เกรดต่างๆคมกริบด้านล่างนะครับนี่แล้วพื้นเห็นไหมครับเป็นเส้นสาเต็มเลย ตอกโค้ดนะครับปกไตรมาสตอกโค้ดถามว่าไม่ตอกมีไหมมีเหมือนกันนะครับตอกโค้ดกดง่ายๆครับตอกก็คือปึ๊กใช้แรงกระแทกลงไปก็จะตอกลงไปอย่างนี้นะครับนี่ ตอกโค้ด ผนังเป็นสันเลยเพราะแรงกระแทกลงไปเห็นไหมครับถ้าถอดก็จะอีกแบบหนึ่งจะเป็นการถอดออกมาก็จะเบลอจะไม่คมชัดไม่มีธรรมชาติของการตอก แรงกระแทกลงไปอันนี้นี่ชัดเจนนะครับแล้วรูปทรงโค้ดจะไม่เหมือนกัน และคำว่าครบ8รอบนะครับนี่บนตัวหนังสือจะเป็นผิวจะเป็นแย่ๆแย่ๆเห็นไหมครับไม่ใช่ผิวเรียบๆเนียนๆนะจะเป็นแย่ๆแย่ๆอย่างนี้นะครับธรรมชาติเลยแล้วพื้นเป็นเส้นสายเห็นไหม นี่เราจะอธิบายแบบลงลึกรายละเอียดนี่ครับ ขอบสันเลยตั้งเป็นสันเลยแล้วก็ที่ระลึกเหมือนกันตัวหนังสือ จะเป็นแย่ๆๆไม่ใช่เนียนๆเรียบๆนะครับจะเป็นแย่ๆอย่างนี้นะครับนี่คือธรรมชาติของท่านไม่ใช่ว่าเก๊นะครับพลิกมาด้านหลังรูเจาะจะไม่ใหญ่แล้วก็ไม่เล็กนะครับ จะปิ้นนิดๆหน่อยๆนะครับปิ้นบ้างเป็นตามจังหวะมากน้อยแล้วแต่องค์นะครับแล้วก็พื้นนะครับด้านหลังนะครับจะเป็นประกายเส้นสาบเหมือนกัน นี่เห็นไหมตรงพื้นจะมีเส้นสาบประกายออกเหมือนกันนะครับแล้วคำว่าหลวงปู่ทิมแล้วก็ฟอนต์ยันต่างๆเนี่ย นะครับคมชัดตั้งเป็นสันหมดนี่เราเอียงให้ดูให้เห็นกันว่าเป็นยังไงแล้วผิวไฟเดิมๆก็จะประกายแดงออกมาเหมือนตามเส้นสาดเลย นึกภาพออกเป็นแบบป๊าบประกายออกอย่างนี้นะครับ เห็นไหมจะเป็นสว่างแบบประกายนะครับผิวไฟเดิมๆขอบเนี่ยจะมีปิ้นๆบ้างเล็กๆน้อยๆแล้วแต่องค์นะครับ แล้วแต่องค์นะครับฟอนต์ยันคมชัดเจนหมดนะครับพื้นมีเส้นสาดเห็นไหมครับฟอนต์ยันรายละเอียดต่างๆเห็นไหมพื้นมีเส้นสาดฟอนต์ยันคมชัดเจน ไม่ต้องห่วงเลยขอบปิ้นมากน้อยแล้วแต่องค์นะครับ นี่แล้วพลิกมาด้านข้างนะครับตัวตัดนะครับด้านซ้ายมือขององค์พระตัวตัดเป็นแบบนี้จะเป็นตัดหัก แล้วก็มีขาดบ้างนะครับนี่เห็นไหมจะเป็นแบบ เละๆตัดหักเละๆอย่างนี้นะครับนี่คือธรรมชาติของปกไตรมาสเลย นี่ อย่างนี้เลย ตัดหักเละๆและละเอียดละเอียดนิดนึงเห็นไหม นี่นะธรรมชาติเลย เนี่ยธรรมชาติเลยแล้วพลิกมาอีกด้านหนึ่ง โอ้โห ชัดเจน ล่อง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 เห็นไหมครับแล้วเป็นตัดหัก โอ้โหอย่างนี้ชัดเจนด้านขวามือองค์พระนะครับนี่ นี่โอ้โหแล้วพญานาคตั้งขึ้นมาเป็นสันเลยที่ดูจากด้านข้างเห็นไหมครับคมชัดเจนมาก นี่ตัวตัดอย่างนี้ชัดเจนหมดนะครับตัวตัดเป็นหักนะครับแล้วก็เป็นละเอียดร่องๆร่องๆอย่างนี้นะครับก็เป็นพระที่เรียกว่ายอดนิยมเอางี้ดีกว่านะครับซื้อง่ายขายคล่องแล้วพบเจอได้บ่อยอีกรุ่นหนึ่งของหลวงปู่ทิมเลยนะครับถ้าได้มีพระหลวงปู่ทิมรุ่นนี้หรือว่ารุ่นอื่นๆตั้งแต่หลักร้อยยันหลักล้านผมดีรับเช่าหมดทุกสภาพทุกรุ่นนะครับส่งรูปมาทาง ID Line @k แล้วก็เลข77ตัวตามที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยหรือเอามาดูที่ร้านที่พันทิพย์งามวงวานชั้น3ติดกับลิฟต์ตัวกลางได้เลยนะครับแล้วเจอใหม่ ชี้จุดจะตอนไปถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้คังปากน้ำนะครับแล้วเจอกันครับบ๊ายบายครับ
เป็นไงกันบ้างครับ หลังจากดูคลิปชี้จุดจ่ายตังกับคังปากน้ำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าดูแล้วมีสาระได้รับความรู้หรือว่าดูแล้วชอบ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม ช่องคังปากน้ำไม่ถึง 100,000 sub ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ แล้วก็ท่านใดที่มีพระเครื่องแบบที่ผมรีวิวไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ สามารถนำมาแบ่งปันผมได้ครับ หรือว่าจะเป็นนอกเหนือจากนี้เป็นพระเครื่องพระบูชาของเก่านะครับกระเพาะปลาเก่าก็ยินดีรับซื้อครับ หรือว่าถ้วยชามเก่าตู้เก่า แล้วก็สำคัญเหมือนกันครับ ตลับทองกรอบทอง ทองคำต่างๆ accessory ต่างๆนะครับ ก็ยินดีรับซื้อหมดนะครับ บริการง่ายๆครับ ถ้าผมดูถูกใจคุยกันจบก็จ่ายสดกันไปนะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับที่ติดตามครับ บ๊ายบายครับ